ธูปขึ้น ปรากฏว่ามันเลยตรงกันที่ตำแหน่งนี้อีกแล้วนะครับเลข17 มกรานี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9แบบที่นี่ เลขธูปเขาก็เลยมาตรงกันที่ตัวนี้แล้วตำแหน่งสุดท้ายนี่ เป็นตำแหน่งที่8งวดติดก้อนนั้นน่ะออกทุกงวดเลยนะครับถ้าผู้ใดมาท่าน8งวดติดเนี่ยก็จะถือไปนะครับแต่ส่วนมากมาบ่ท่านดอก นะครับมาท่านงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะนะครับ ผู้น่ะมาบอกลูกศิษย์ผมน่ะบอกว่าอย่ากินมะขามหวานกับข้าวเหนียวผู้ใดอยากบ่นก็ไปบ่นเล่าเบิ่งนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ
ทาโดนบ่เนาะ ผู้ใดทาโดนคอยด้วยกูมูเด้อ
92
จังใดกับ91กับ92คือเก่าล่ะครับงวด
เย้
9192นะครับ อาจารย์น็อตตี้ย้ำว่า
ส่งข้อความไปก็ไม่เห็น ข้อความอะไรเอ่ย เนี่ยกี่นี่นะ
อาจารย์มาแล้วนะครับ
ผู้กล้องบังผมครับ
มือวานเป็นลมครับ
แต่ไม่ขึ้นเลย
คนหลายหลายมือวาน
หลายครับหนูว่า
เมื่อเนี่ยนะกะอีกแล้วเหมือนเดิมว่ามือเศร้าเนี่ยมันบ่มีคนผมก็เลยบอกลูกน้องว่ากระสันกะพักดีกว่าเพราะเมื่อวานเป็นลมแต่ว่าช่วงบ่ายปั๊บเต็มตื้มคือเก่า
บึ้มเลย เมื่อเช้ายังนอนเล่นอยู่
เมื่อเช้านี่นอนเล่นใช่ไหม
นอนเล่น
เมื่อเช้านี่บ่มีคนจนฮอดบ่ายโมง
บ่ายโมงครับอาจารย์
นะครับบ่มีคนก็เลยแต่ว่าเหมือนทุกคนหูเวลาแล้วนะครับ
โอ้ใบไม้ร่วง
ว่าอาจารย์จะลงเวลาใด
ใบไม้ร่วง
แต่เมื่อวานเนี่ย บ่ฮู้ว่าเกิดอีหยังขึ้นคนหลายกว่าปีใหม่ ผมยืนอยู่เนี่ยผมล้มทั้งยืนเพราะผมเป็นลมผมหิวเข่าวแห้งครับเมื่อนี้ท่านได้กินข้าวได้ถือมานำนะครับเฮ็ดเวียกแล้วถือมานำนะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะครับมื้อนี้ก็จะเว้าโดนนะครับเพราะว่ามันจะคำทางนะครับเนาะผู้ใดเบิ่งเฟซอยู่กับกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ กะ เลขงวดเมื่อกี้นะครับมีไผถือเลขมาเนาะเนี่ยมาเนี่ย โอ้
โอ้เยอะเลย
นะครับ คือยกขึ้นเครื่องนึงแล้ว
ถูกใจครึ่งถูกใจครึ่งใจครึ่งใจครึ่งนึงยกแค่ครึ่งนึง
นะครับเนาะ
ถ้าถูกเต็ม ใจครึ่งใจครึ่งเลย
อ๋อได้ตัวเดียวเนาะส่วนมากกะ
แป๊บเดียวแน่นเลย
ใจครึ่ง
คือคำที่ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่แม่นบ่ครับก็คือว่าเลขวิ่งเขาเนี่ย ก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในประเทศตอนนี้เลขวิ่งเขาเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ13งวด เราหลุดงวดเดียวคืองวด1 พฤศจิกาที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ งวดนั้นงวดเดียวครับที่หลุดนอกนั่นกะมาตลอดนะครับเนาะ เข้าถึง12งวดนะครับน้องงวดเมื่อกี้กะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4แม่นบ่ล่ะเลขฝันผมนี่ผมยกมือสี่เลยหลายคนก็เห็นคลิปก็หู้ดีว่า เลขแต่ว่าเลขที่ผมมักงวดเมื่อกี้เนี่ยก็คือ45ถามมามันออกบ่มันออกเลยตอนบ่ได้เงิน มัน544ถามมันเป็น545นี่เฮ้ยบักอาจารย์นอนแลนอมเฮียนแล้วนะครับ บักอาจารย์นอนในคลิปกำลังหิลุกเต้นเลย544ก็เลยนั่งลงนะครับมัน 6 2 5 5 4ผมก็ลุกแลนแล้วเนาะ มันยังมี4แถมมาอีกอยู่เพราะมี4ปุ๊บกูบ่มีวะก็เลยนั่งลงนะครับ เพราะว่าเลขจอเฮาบ่มี4 4นะครับมันก็ มีแต่เขาคำนี้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4ก้อนหน้านั่นก็ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7งวดนั่นก็ออก7 5 7 7กับมา2ตัวงวดเมื่อกี้4กับมาทั้ง2ตัวแต่ว่ากะถ้าผู้ใดบ่รูดบ่วิ่งก็จะบ่ได้เงิน นะครับแต่งวดที่มันเข่าก็คักก็จะเป็น91เนาะ 91กับ 97นะงวดนั้นก็
วันนี้แหละ พี่น้องเนาะ
ให้ถึงน้ำแนงงวด91ครับ
เยอะเลย
นี่ทำไมยกกันครึ่งเนี่ย
ได้ยบาทครับ
เยอะเลย91
ยกสองมือเลย
เอ
นี่
อันนั้น
อยกสอง
ยก
ถือเต็มๆ
มือเลย
สองมือเลย
ไม่มีสองมือเลย
งวดนั้น
ค่ะ
วันได้แห่
ที่เขาผมอ่ะถือลอตเตอรี่กับ75ใบแม่นบ่ล่ะในเงิน150,000แต่หลังๆเขาเอาขึ้นหมดแล้วล่ะ กะถ้าถือไม้กู้ไว้ก่อน
วันงวดนี้ก็เอาคืนมา
กะงวดนั่นน่ะเลขทูปเฮามัน519เลขชุดเฮามันมี93กับ91แม่นบ่ล่ะครับแล้วผมกับฝันเห็นบักกุ้ง ที่ผมจะเล่าความฝันผมก็เอิ้นมันบักกุ้งเน่าก็เลยเป็น91ผมก็เลยถือหลายนะครับบัดที่นี่ เลขมันตรงกันเขาก็เลยอัด91ในงวดเมื่อกี้45นี่เลขทูปเขากับ745เลขชุดเขากับ45มันก็ตรงกันอีก ผมก็เลยอัด4554อีก แต่มันก็มาอยู่ทั้งสองตัวเลยแต่มันไปอยู่ข้างหน้างวดนี้เลยไปบอกปูไม่แล้วคันหิมะเนี่ยขออยู่ข้างหลังในยายเฮ็ดจังซี่อีกจักเทื่อสนอก ก็เลยจุดธูปขึ้น ปรากฏว่า ธูปที่จุดขึ้นเนี่ยได้ตัวนี้อาทองตามเด้อ
3 9 2
มันเลยตรงกันที่ตำแหน่งนี้อีกแล้วนะครับเลข17มกรานี่ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี9แม่นบ่ล่ะ91
ครับ
97 96 92 91 97 96 92นะครับ3ตัวคือ917กับ916นะครับเม็ดเดียวก็คือ9119นะครับผมให้แต่เลขเก่าเพราะว่าเลขมันวนออกแต่ตัวเก่าซีซีกับหัวก็ออกแม่นบ่
วันนี้มาครับ
บัดนี้นี่ เลขตู้เฮาก็เลยมาตรงกันที่ตัวนี้แล้วตำแหน่งสุดท้ายนี่ เป็นตำแหน่งที่8งวดติดก้อนนั้นน่ะออกทุกงวดเลยนะครับถ้าผู้ใดมาท่าน8งวดติดเนี่ยก็จะถือไปนะครับแต่ส่วนมากมาบ่ท่านดอก นะครับมาท่านงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์ล่ะนะครับ เห็นว่าล่ะแล้วผู้ลังคนมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้เพราะว่าผู้ลังคนเนี่ย บ้านเมืองเขาถือตืบๆอยู่กูซื้อน้ำย่ำได้ก็บ่ถือไง ไหนวะ อาจารย์นอตี้ให้8งวดติดนี่ตะกี้นี่บ่หลุดเลยกูบ่เห็นวะ หรือว่าอาจจะเห็นอยู่กูบ่เอา
วันนี้ล่ะแม่สิถือ
เอางวดนี้เนาะแม่เนาะ เพราะว่ากูก็ไม่เห็นงวดที่เขาซื้อมาถือนี่แหละ กูก็ซื้อเอาเช่นงวด91เนี่ยเขาถือกันเหมือนบ้านเหมือนเมืองอีกนี่กูก็ตัดออกพร้อมนี่กูบ่ซื้อพร้อมนี่ แม่นบ่ล่ะ งวดเมื่อกี้ก็ซื้อ4 5ผู้ลังคนดุยซ้ำ4 4ซ้ำ
หาที่กัน เสียหัวเลย
งวดนี้ปัญหาเดียวก็คือว่าถ้ามันออกนี่เขาก็จะจักสีได้ว่าได้เพราะมันอัน <laughs> หลักเก้าว่ามีเลยนะครับเด้อเพราะว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าตอนนี้ถ้าได้ก็แล้วแตบุญวาสนาของแต่ละคนนะครับเนาะอาจารย์นอตตี้ปล่อยไปแล้วส่วนตัวอาจารย์แล้วงวดนี้เป็นงวดแรกที่ผมบ่ได้เต็มครับ
พี่น้องมาว่าจังหวัดตราดก็อั้นแล้ว
<laughs> ผมได้เครื่องเดียวคือกัน อ๋อ
คุณจาระวัน
ปกติผมจะได้เต็มเจ้าเขาว่ากล้าสู้แล้วนะครับ
สวัสดีนะครับ
ก็ได้เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งก็ซื้อคือเขาผมนะครับเนี่ยพอได้ค่าก้อย <laughs> นะครับ ก็หนานี่มันก็ได้เต็มอยู่มีงวดนี่ที่แบบเขาเปิดปุ๊บซื้อปั๊บก็เต็มเลย
มันเต็มแต่ยุ่งเทพอะจ้ะ ยุ่งเทพนี่ทุกแผง
เต็มบ่ครับ
จ้ะอาจารย์นอตตี้ดังคักเพราะว่าพี่กำลังมาจากกรุงเทพมาหอดมื้อเช้านี่พี่ก็มานี่เลย
โอ้มาหอดมือเสากับมานี่เลย
อ๋ออยู่
ค่ะ
นะครับเนาะ
กรุงเทพนะครับผมบอกว่าอยู่กรุงเทพดังมาก
โอ้ย มื้อนี้15 โอ้เลขออก17เนาะโอ้นึกว่ามื้อเลขออกนั่นเด้มันบ่ชินเนาะเลขออก17นะครับ กับมื้อน่าจะเป็นมื้อช่วงท้ายแล้วก็คนจะหลายก็นี่นะครับเนาะ
วันพรุ่งนี้ส่งท้ายขนาด
มือ
ถ้าหลายคนนี้ไม่รู้จะอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
อื่นเนี่ยเป็นวันคู่ครับ เลขก็เลยบ่ออกเลยเลยเลื่อนไป17ปี65เลขที่ออกงวดนั่นก็คือ519นะปี65วันที่17นะถ้าปี64นี่ออก195เลขมันจะวนอยู่หา1กับหา9นี่หลายนะครับเดี๋ยวปีนี้ก็เป็นปีงูใหญ่กับงูใหญ่เนี่ยเลขมงคลก็คือเลข9อยู่แล้วนะปีมะโรงปีของปูนะครับส่วนไผบ่มีโชคยี่หลีเนี่ย ที่แบบซื้อเลขยังเล็กก็บ่ถือหรือว่าถือก็ถือเที่ยละ5 บาทนึงเนี่ยเขาก็ไปขอน้ำปูองค์ดำองค์ที่อาจารย์ไปขอบนเพิ่นอยู่ตลอดนะครับ ปูน่ะมาบอกลูกศิษย์ผมน่ะบอกว่าอย่ากินบะขามหวานกับข้าวเหนียวผู้ใดอยากบนก็ไปบนเล่าเบิ่งนะครับเนาะ
ขาวหวานนะครับมะขามหวานนะครับ
ผู้ที่เพิ่นถือน่ะขาดอีก20,000ครับเพิ่นได้เงินล้านนะงวดเมื่อกี้เพิ่นก็ซื้อ
กับข้าวเหนียว
544จะเพิ่นซื้อไปจังไดนะครับ
ผู้เฒ่าสมัยเก่า
คือยังไงทักนี่เราก็คือ3ตัวนะครับอาจารย์มาถือซะทีมงานถือนะครับคืองวดเมื่อกี้ผมให้42มันว่าเม็ดเดียว ไอ้ทักนี่เราเคยจำที่ผมสอนเลยว่า42ก็คือ42ตัว
ประมวลมาแล้วนะครับ
เลข 3 ตัวผมมี425แล้วก็ซื้อ445ครับเราก็ได้ถึง50 บาท
ชัวร์นะครับ
นะครับเนาะแต่กระสมเขาเราถือว่าดึกๆแล้วก็จักเฮ็ดหยังให้ปูแน่ตอกไม้ตอกหยังให้ปูนะครับติดไฟให้
9ให้มา 500,000% อาจารย์น็อตให้ชัวร์แล้ว วันนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้
เป็นอาจารย์คนนู้นนะคนที่
โอ้อะไร
นะครับ
ถือกล้องนะครับ
คลิปหนึ่งนะครับ
ครับ
ได้50 บาทนะครับ
ผมขอถ่ายรูปก่อนผม
อ้าวดูอาจารย์น็อตถ่ายดูหน้า
ใส่แดงๆโป๊ะขึ้นไป
เศรษฐีใหม่ครับ
ไม่ได้วัดยังก่อนวัดถูกก่อนวัดจันทร์
วันจันทร์
สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่
หน้าเศรษฐีใหม่ตรงนี้
นั่งนี่ขอให้มีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ
คนถูกรางวัลที่หนึ่ง
วันจันทร์นะครับ
ก็แน่นตำหนักเหมือนเดิมครับ
หลงมือหลงเว้นเหรอเด้ครับปฏินี่ก็คือว่าปกตินี่วันจันทร์เนี่ยมันมีคนมันจะ